สวัสดีครับพบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก รายงานโดยนายณัฐวุฒิ นุเคราะห์กัน นักวิชาการแรงงาน ผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรพหกดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สอง เรื่อง สาม ราย เป็นเงินจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท สิบหก สตางค์ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายจำนวน หก ราย เป็นเงินจำนวน หกแสนแปดหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ดำเนินการออกคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานตามมาตรา หนึ่งสองสี่ จำนวน สาม คำสั่ง เป็นเงินจำนวน สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววัชรีเสมคำ ผู้อำนวยการสรพหก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สรพหก เข้าร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนากรมแรงงานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครบรอบ ห้าสิบเก้า ปี เนื่องในโอกาสวันก่อตั้งกรมแรงงานครบรอบ ห้าสิบเก้า ปี ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมของทุกปี เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และอุทิศส่วนกุศลให้แก่อดีตข้าราชการ ลูกจ้างประจำเจ้าหน้าที่กรมแรงงานและกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่ล่วงลับ โดยมีเรือเอกสาโรจน์คมคาย รองปลัดกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานบำเพ็ญกุศลเจริญพระพุทธมนต์เจริญชัยมงคลคาถา ณ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ในวันพุธที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววัชรีเสมคำ ผู้อำนวยการสรพหก ได้ประชุมข้าราชการและเจ้าหน้าที่ เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก โดยการประชุมครั้งนี้มีประเด็นสำคัญได้แก่ การติดตามผลการดำเนินงานไตรมาสที่ หนึ่ง ให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสรุปข้อปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานพร้อมให้ข้อเสนอแนะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่อไป ในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววัชรีเสมคำ ผู้อำนวยการสรพหก เป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน และเกียรติบัตรรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมอบใบประกาศเกียรติคุณสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานจำนวน สี่ รางวัล และเกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัยจำนวน สิบเก้า แห่ง มีสถานประกอบกิจการสถานศึกษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน ณ ห้องประชุมโรงเรียนวัดทองเพลง ถนนเจริญนคร เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร สรพหก สร้างการรับรู้จำนวน ห้า เรื่อง ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางไลน์ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์สรพหก สรพหก สามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทาง กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน